สวัสดีครับมาพบกับผมอาจารย์หนุ่มนะครับในดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกหก นะครับซึ่งตรงกับ วันศุกร์นะครับขึ้นเก้าค่ำเดือนหกปีเถาะนะครับวันนี้สีที่ใช้เสริมโชคลาภนะครับก็จะเป็นสีชมพูนะครับสีที่ใช้เสริมในเรื่องของ การอุปถัมภ์นะครับก็คือ สีส้มนะครับสีที่ห้ามใช้ก็คือสีเทาดำนะครับผม นะวันนี้อาจารย์จะใช้ไพ่ชุดนี้ครับ The Neo Rider Collection Tarot นะครับ มาไขดวงชะตาของท่านว่าพลังงานของไพ่จะบ่งบอกอะไรกับคุณในคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชม คนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับใครที่เพิ่งรับชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกและไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดวงรายวันของอาจารย์นะครับก็กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้นะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับนะ private นะถามได้ทุกเรื่องนะครับมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับส่วนคนที่ชมทาง YouTube คุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวเอาไว้ที่ inbox ของเพจไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน ดลบันดาลให้เราได้รู้นะครับอาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่ห้าถ้วยนะฮะพลังงานของไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณมักจะจมอยู่กับอดีตคิดวิตกอยู่กับความผิดพลาดเดิมๆนะครับมันมันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องของงานนะครับที่เข้ามานะอะไรที่เข้ามาเราก็จะตีความเอ๊ะมันจะ พังหรือเปล่ามันจะแย่หรือเปล่านะครับเราก็เลยยังไม่เริ่มต้นใหม่หรือว่าเริ่มต้นไปก็กังวลอาจารย์แนะนำว่าให้มุ่งหน้ามองแต่สิ่งใหม่ๆมองแต่ปัจจุบันครับนะการงานก็จะได้ดีขึ้นนะครับการเงินนั้นนะฮะช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังไม่ ถือว่าขาดมือนะครับสุขภาพครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับให้ระวังเรื่องของกระเพาะอาหารและก็ความเครียดนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักคุณยังไม่เปิดใจให้ใครเพราะว่าคุณมักจะจมอยู่กับความผิดหวังเก่าๆเดิมๆนะครับคนที่มีคู่นะครับบางครั้งคุณมักจะกังวลกับความผิดพลาดเดิมๆที่เกิดขึ้นในภายในครอบครัวของคุณอาจารย์ว่าณตอนนี้นะครับสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วให้ประคับประคองชีวิตความรักเอาไว้ให้ดีกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้เคลียร์หิ้งพระเคลียร์หิ้งบูชาดีๆนะครับโชคลาภจะอยู่ตรงนั้นนะครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ เอา โอเค ได้ไพ่นะครับ สี่ดาบนะฮะพลังงานไพ่ใบนี้คือระวังเรื่องของความเครียดนะครับความคิดวิตกกังวลนะครับการงานของคุณนั้นต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาการเซ็นนะครับนะที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของ ความอึดอัดนะครับนะในเรื่องการเริ่มต้นใหม่ๆอย่าเพิ่งเริ่มนะครับนะ การเงินครับวันนี้นะฮะชักหน้าไม่ถึงหลังเลยนะครับให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะครับสุขภาพนะฮะให้ระวังในเรื่องของระบบปลายประสาทอักเสบนะครับพวก มือชาเท้าชานะครับนะแล้วก็ภูมิแพ้แพ้อากาศ คนโสดวันนี้นะครับคุณยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามานะครับดูจะ ติดติดขัดขัดในเรื่องของความรักพอสมควรนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณอาจจะเครียดในปัญหาครอบครัวรุมเร้านะครับอาจารย์แนะนำว่าให้คุณหายใจเข้าลึกๆแล้วก็นะครับนั่งสมาธิสวดมนต์ด้วยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศผู้ขจัดอุปสรรคนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการนั้นเริ่มต้นดีมาดีเลยนะครับกิจการนั้นประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าคุณเอาจริงเอาจังนะครับ การเงินครับวันนี้มักจะได้จากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่จะมีโครงการใหม่ๆโครงการใหญ่ๆเข้ามาซึ่ง มันจะมีผลเรื่องการเงินของคุณด้วยนะครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับอาการเจ็บป่วยก็ค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะ มีคนเข้ามาเรื่อยๆมีคนหยิบยื่นความรักมาให้นะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะให้ระวังเรื่องอารมณ์การขัดแย้งหรือว่าคุณเป็นคนที่มีอีโก้สูงเนาะนะแต่ว่าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธ กลางวันกลางคืน มาดูกันครับนะฮะได้ไพ่หกเหรียญวันนี้พลังงานไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่มักจะใช้จ่ายมือเติบนะครับการทำงานต่างๆเนี่ย นะฮะบางทีบางครั้งวันนี้ก็มีรายจ่ายในเรื่องของงานเยอะแยะมากมายนะฮะกิจการของคุณนั้นให้ระวังของจะหายรางวัลมันจะแตกหักเสียหายนะครับ เอกสารก็อย่าเพิ่งไปเซ็นหรือเซ็นอะไรก็ต้องรอบคอบนะฮะการเงินในวันนี้ถือว่ายังไม่ดีนักนะครับให้ใครหยิบยืมเงินไปก็จะไม่ได้คืนสุขภาพครับวันนี้นะฮะให้ดูในเรื่องของการทานน้ำน้อยนะครับดูแลร่างกายด้วยนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่มีใครเข้ามานะครับบางครั้งบางทีคุณก็ออกจากแนวแบบอยากได้สายเปย์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่ได้นะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักมักจะมี เรื่องจุกจิกจิกจิกมาหรือว่าการงอนกันเกิดขึ้นนะครับท่านใจเย็นๆนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณพุธกลางคืนให้ขอกับพระพิฆเนศนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่นะครับ เด็กถือถ้วยนะฮะกิจการในวันนี้นะฮะ กำลังเริ่มต้นใหม่และงานมาดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย กิจการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะฮะจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆหรือทำงานใหม่ๆถือว่าดีทีเดียวนะครับการเงินนะครับวันนี้จะมีรายจ่ายจุกจิกนะครับแต่ก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับนะแต่สุขภาพวันนี้ก็ดูแข็งแรงนะครับนะดูแลสุขภาพเป็นด้วยเนาะคนโสดวันนี้ความรักเป็นสีชมพูนะครับดูหวานแหววนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณจะได้โชคดีจากคนในครอบครัวนะครับ อ่าแล้วก็จะได้ของขวัญของรางวัลจากคนรักของคุณอะไรประมาณนี้นะครับจะมีโชคเนาะขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือว่าเทพเด็กๆนะครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่สองไม้เท้านะฮะกิจการในวันนี้เนาะไพ่บอกว่า จะมีการต่อยอดจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับในกิจการงานของคุณนั้นเป็นไปได้ดีมากขึ้นนะครับจะมีการขยายงานนะฮะหรืองานดีขึ้น การเงินวันนี้จะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามนะครับนะแล้วก็ หรือว่านะครับกิจการการขายจะมีการเก็บเงินอะไรเงี้ยกันมากขึ้นดีมากครับ สุขภาพระวังเรื่องน้ำเหลืองหน่อยนะนะครับดูแลในเรื่องของภูมิแพ้ภายในร่างกายนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบอยู่เรื่อยๆนะครับนะคนที่มีคู่วันนี้ก็ จะมีนะฮะเรื่องดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวของคุณก็มีการตกลงปรงใจกันได้เป็นอย่างดีครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับจากองค์พระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่สิบเหรียญนะฮะกิจการในวันนี้ถือว่า จะโชคดีนะครับจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในกิจการการค้าการขายในวันนี้เงินสะพัดเลยนะฮะ การค้าขายดีมากครับการเงินครับวันนี้จะมีค่าใช้จ่ายจะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทองนะครับนะ สุขภาพดูแลในเรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเราเองด้วยร่างกายแข็งแรงดีนะครับหมั่นบำรุงร่างกายไว้นะ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณมักจะมีสายเปย์เข้ามาชอบนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้มักจะได้อะไรดีๆนะครับจากตัวคุณเองหรือว่าคนรักของคุณก็จะช่วยในเรื่องของสถานะการเงินของคุณหรือความรักของคุณให้ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภจากองค์พ่อปู่พญานาคนะครับนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคอนเทนต์นะครับอย่างน้อยๆใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยกันแล้วกันวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ